ครับวันนี้มาดูแปลงองุ่นนะครับที่ บ้านโพน
พันธุ์เออรี่อดอลล่า
ตำบล โพนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็นี่คือ แปลงองุ่นนะครับที่ น่าจะให้ผลผลิตแล้วนะครับ
องุ่นไร้เมล็ด ชื่อย่อของมันก็ เอส สี่สิบแปด
เอส สี่สิบแปด
กำลังกำลังไปที่
Early Andola
กำลังไปที่นิยมกันเลยตอนนี้เนี่ย
อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
Early Adora หรืออีกชื่อหนึ่งก็ เอส สี่สิบแปด
เอส สี่สิบแปด นี่ อันนี้ถือว่าสุกแล้วไหม
สุกแล้วครับ
ก็เริ่มแล้วครับ
เด็ดกินได้ฮะ
โอ้ครับ
กินได้แล้ว
สิจะกี่เดือนครับนี่
ตอนนี้ประมาณเก้าเดือน
เก้าเดือนให้ผลผลิต
เก้าเดือนนี้ให้ผลผลิตเลย
อืมเราขยายพันธุ์แบบไหนครับ
ขยายพันธุ์ก็อ่าเราต้องนำตอป่า
ตอป่า
ทำตอป่ามาซะก่อนไปไปตอนตอป่ามา
ก็คือองุ่นป่า
องุ่นองุ่นป่า
หามาจากไหนครับองุ่นป่านี่
ก็ซื้อมาจากตลาดทั่วไปแล้วก็มาเพาะแล้วขยาย
อ๋อ อันนี้คือ ตอป่าบ่ใช่ไหมทุกตอเลยเหรอ
นี่ นี่นี่นี่ตั้งแต่นี้อย่างนี้คือตอป่า
อ๋อ นี่นะครับตอป่า
อันนี้คืออ่าตอพันธุ์ดี
ตอพันธุ์ดีแล้วเราสั่งตอพันธุ์ดีจากไหนครับ
ตาพันธุ์ดี ก็จากในเพจในเพจที่มันเชื่อถือได้
อืม อ๋อ
แล้วถ้าเราเอาจากตรงนี้ได้ไหมคราวนี้อืม
ได้ได้
อืม
ขอให้มีตอป่า
อืมพอมีตอแล้วก็เราเอาเอากิ่งพวกนี้ไปได้
เราก็เสียบยอดได้
อืมถือว่า อันนี้ปลูกเริ่มต้นมานานยังครับ
เป็นทดลอง <laughs> ประมาณแปดเก้าเดือนเริ่มจากที่บ้านก่อนทำต้น
แปดเก้าเดือน
เวลาตัดเขาตัดยังไงตัดนี่เลยหรือว่าตัดเฉพาะนี่
หนึ่งก่อน ตัด
แบบนี้เลยได้ไหม
ไอ้ ไม่ไม่ไม่ตัดนี่แหละเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นจะให้ผลผลิตต่อ
ตัดนี่
ใช่
แล้วก็ตัดตัวนี้ทิ้งได้เลย
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าตัวนี้จะปล่อยให้มันกิ่งแก่แล้วก็ต่อไปเราก็จะ
<laughs>
ตัดตรงนี้แล้วก็ให้มันออก
อ่า
มาชิมหน่อยสิ
พี่อมหวานนะ อันนี้มันยังไม่สูงเท่าไหร่
อืม อันนี้เป้าหมายในการทำคืออะไรครับวัตถุประสงค์หลัก
เอ่อเรามีอยู่สองวัตถุประสงค์
ครับ
อันหนึ่งเรา จะทำไวน์อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือ ทีแรกเราจะพัฒนาสายพันธุ์ไวน์คือพันธุ์ชีลาด
ครับ
ตอนนี้ก็ปลูกเพื่อจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อจะจะทำเป็นการท่องเที่ยว
เชิงเกษตร ครับ อาคารอะไรเราก็มีแล้ว
อืม
เออก็เลยถือโอกาสทำไปเลย
ทำสองอย่างก็คือ
ทำทั้งสองอย่างควบไปเลย
ไวน์กับท่องเที่ยว
ครับ
คล้ายๆว่า มีโรงผลิตไวน์บ่มไวน์แล้วก็มีแหล่งวัตถุดิบอยู่ตรงนี้
ครับ
อืม
ให้มันให้มันมีความหลากหลาย
อืม
ในการ
แล้วประเมินตัวเองยังไงครับความสำเร็จ
ทำผลิตภัณฑ์
พึงพอใจไหมฮะ
ก็ยังครับการดูแลยังไม่ทั่วถึงเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าตัวคนเดียว
ขี้เกียจด้วย
ครับ
ขี้เกียจ
อันนี้เราใช้ระบบน้ำช่วยเนาะ
ครับ
ระบบน้ำแบบไหนครับ
ระบบนี้จะเป็นแบบ ระบบอ่าเขาเรียกอะไรอะ
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์ ปรับได้
ให้น้ำบ่อยไหมครับเนี่ย
อ่า สองวันครั้ง
อืม
ขึ้นอยู่กับดิน
อ๋อนี่
ว่ามันมีความชื้นไหม
ดู ดูสภาพดินเนาะ
ครับ
อืม
นี่เราเหมือนจะทำให้มันแบบ เขาเรียกอะไร
เปียกสลับแห้งป่ะ
พร้อมที่จะให้พุน ให้กิ่งมันเข้าสีน้ำตาลแล้วก็จะเอาอีกรอบนึง
อืม แล้วแล้วกลุ่มนี้ถือว่าเก็บได้หรือยังครับเนี่ย
เก็บได้แล้วครับ
ก็น่าจะได้แล้วครับ
เก็บได้เก็บได้
แต่นี่มันเป็นเป็นโรค เอาไม่ทัน
เอาไม่ทันตั้งแต่แรก
นี่ก็คือปล่อยเลย
แต่เราก็กินกินได้อยู่
อืม
กินได้
แล้ว ขายบ้างหรือยังหรือสวนเราเปิดหรือยังยัง
ยังครับยังคาดว่ารอบต่อไปนั้นน่าจะได้เปิดเพราะว่าเรา
อืม
ต้องเตรียมให้มันเข้าหน้าหน้าหนาวเนาะ
อืม
เข้าหน้าหนาว
มานี่ก็ได้กินเห็ดเมาด้วยครับ
ไหน
นี่ไง ฝรั่งชอบเลย มาดูต้นพันธุ์ที่เขาตัดกิ่ง
ชอบเมา
กำลังเอาเอาเอากิ่งใหม่เพื่อที่จะเอาเอา เมล็ดเอาเอาเอาเม็ดแล้วใช่ไหม
วันนี้มาดูพันธุ์ชีหลาดชีหลาด
ที่หลาดที่เราจะไปทำไวน์
อืม
ที่หลาดนี่เปลือกมันจะหนา
อันนี้ที่คำม่วงกาฬสินธุ์เนาะ ถือเป็นเจ้าแรกไหมนี่
เจ้าแรก
น่าจะเจ้าแรกมั้ง
อืม แล้ว ตอนแรกทำไมคิดว่ามันน่าจะปลูกได้คิดยังไงครับถึงเริ่มต้นทำ
ก็ที่แรกก็เอาเอามาต้นหนึ่งก่อนทดลองก่อน
ทดลองที่บ้านป่ะ
ทดลองที่บ้านก่อน
อืม
คราวนี้มันฟลุกฟลุก
อันนี้ถือว่าเป็นระบบปิดเนาะ
ระบบปิด
อืม
อันนี้คือเลี้ยงจนได้กิ่งแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะเอา
เราจะให้มันเลื้อยเป็นลักษณะของตัว
อืม
H
โอ้ทำไมต้องเป็นตัวเอ
จะได้อ่ากิ่งกิ่งหลายจะได้เยอะกว่า
แดด
ตอนนี้
อืม
ตอนเราทำเราจะทำเป็นตัว T อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันจะได้น้อย อืมคราวนี้เราอยากได้กิ่งเราจะบำรุงต้นให้มัน อ่าให้มันสมบูรณ์เยอะที่สุดเพื่อจะให้มันออกได้เยอะ
อืม
แล้วก็ทำให้มันเป็นตัว H อย่างเงี้ย ตัว H
อืมให้มันเลื้อย
นี่แหละอย่างเงี้ย
ออกไปก้างปลา
ใช่เป็นตัว H เลย
ตัดแต่งกิ่งเนาะอันนี้พันธุ์อะไรนะครับเมื่อกี้สัก
พันชีลาดครับตอนนี้
ชีราดเหมาะกับ
การทำไวน์
ทำไวน์ไวน์แดงครับ
ทำไวน์ไวน์แดง
มันจะไม่เหมาะกับการกินสดเพราะว่ามันเปลือกหนาแล้วก็
อืม
มีเทนินมีรสฝาด
อันนี้ขนาดเราไม่ได้
เหมาะกับการทำไวน์
เราไม่ได้ไอ้นั่นนะ
เออนี่เริ่มออกแล้ว
มันยังออกเลย
อืม ออกอย่างออกโอ้นี่นี่นะให้โอ้
นี่ ช่อดอก
กำลังจะให้ดอกให้ผลแต่เรายังไม่ต้องการ
เหมือนเหมือน
ยัง
ใช่ไหม
เป็นโรคป่ะวะ
ไม่ต้องการครับเราจะเอากิ่งก่อน
อืม
เหมือนเป็นโรคแล้วดูใบมันเนี่ย
ไหน
ดำๆแล้ว
ขอบดำบ่
เออ
แล้ว เรื่องโรคและแมลงเป็นไงบ้าง
ให้น้ำให้น้ำ น้ำ โรคแมลงนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเชื้อรา
อ๋อ
เหลืองน้ำ
ครับอากาศ
น้ำกับน้ำค้าง
อ่า
แต่ว่าเขาต้องการแดดแต่ว่า ไอ้น้ำกับน้ำค้างเนี่ยต้องสำคัญ
ถ้าเจอแดดเยอะก็จะเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟอะไรแดง
อืมองุ่นเขาเขาชอบแบบไหนองุ่นเขาชอบแบบไหนชีวิตเขาชอบอะไรบ้าง
ถ้าเจอน้ำเยอะก็จะเป็นเชื้อรา อ่าไม่ไม่ชอบแฉะ ชอบแบบอ่า
อืม ร้อน
อากาศร้อน
ชื้นชอบไหมชื้น
ชื้นก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อ
ดูอุณหภูมิไอ้ไอ้ ของดินเป็นหลัก
ครับอืม
มันไม่ชอบชื้น
แล้วเริ่มทำนี่ได้ความรู้มาจากไหนครับ
พูดแต่จากในเพจครับ
YouTube เหรอ
จาก YouTube เลย
โอ้สุดยอด เรียนรู้ออนไลน์
ก็ก็เราก็ปลูกปลูกทดลองก่อนอันดับแรกปลูกทดลอง
ตอนตอนแรกทดลองกี่ต้น
คนเดียวครับ
ต้นเดียว
คนเดียว
แล้วก็ออกผลผลิต
ออกผลผลิตแบบก็ไปเรียนรู้จาก
แล้วก็มั่นใจแล้ว
YouTube นั่นแหละ
ก็เลยเริ่มมั่นใจ
มั่นใจแล้วก็ทำเลย
ทำขยายโอ้
ขยายก็ไม่ได้ขยายเยอะนะก็ทำนี่สองโรงก่อน
ครับ
แล้วก็มาจากสองโรงแล้วก็เริ่มเป็นนู่น
อืม ตอนนี้ถ้าในแง่ความมั่นใจว่าที่บ้านโพนปลูกองุ่นได้ไม่ได้เนี่ยเรามั่นใจขนาดไหน
อุ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
รู้สึกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
<laughs> มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ยังไงเราก็ปลูกได้
แต่ แต่ต้องมีตัวช่วยครับไม่ใช่คนเดียวมาทำแบบนี้ทำไม่ได้
อ่าเราต้องขยายผลใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องต้องหาคนมา ช่วยดูแลครับ
อืม แล้วศึก
แต่ว่ามันพัฒนาเป็นแบบโรงเรือนอัจฉริยะได้ไง
อืม
ใช้พวก เอ ไอ เข้าไปช่วยใช่ไหมครับหรือว่าโรงเรือนพวกควบคุมอุณหภูมิควบคุมระบบน้ำความชื้นอะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่ว่าในอนาคตผมว่า มันสามารถไปต่อได้เยอะถ้า มีแหล่งทุนอย่างเช่น บี โอ ไอ ใช่ไหม ถ้าเราไปถ้าเรามีกลุ่มที่ชัดเจนไปขอ บี โอ ไอ เนี่ยเขาทำโรงเรือนอัจฉริยะได้ ใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยเรื่องระบบน้ำระบบปุ๋ยการควบคุมอุณหภูมิพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็ไปต่อเรื่องการแปรรูปเรื่องอะไรหลายๆอย่างผมว่า
อืมไปได้อีกไกล แล้วมีไอเดียเรื่องการขยายผลกับที่นี่ไหมครับ
การขยายผลนี่ยังยังครับยังเอา
ยัง กำลังศึกษาอยู่เนาะ
กำลังศึกษาอยู่
ศึกษาว่าจะมีแนวทางอย่างไรนะครับ นี่คือ ที่นี่แปลงเราชื่อแปลงอะไรครับนี่
อ่า ยังไม่มีชื่อเลยครับ
ยังไม่มีชื่อ
อันนี้ใช้พันธุ์อะไรฮะ
นี่ก็ใช่เนาะ
อันนี้สายพันธุ์ฉำฉาครับ
อันนี้
ฉำฉาพันธุ์ใหม่ครับ
เออองุ่นพันธุ์ช้ำช้า
อันนี้กำลังเลี้ยงเอาเลี้ยงเอากิ่ง
อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันบ่
อันนี้พันธุ์อะไรนะไซมัสทัส ที่มันเป็นโด่งดังในที่เขาบอกว่าประเทศจีน
ใส่
เขียวๆไง
อ่าที่จะเป็นใน
อืม
อะไรนะ
ที่มันมีสารตกค้างนะ
มีสารพิษตกค้างอ่ะ
อ๋อโอ้ตัวที่เขาขายตามท้องตลาดน่ะเนาะ
อ่าอันนี้คือไซมัสครับ
ใช่ใช่อันนี้เราก็เอามาทำเอง
สีสี
เขียว
สีเขียวๆเนาะ
ใช่
ถ้าเอาไปทำไวน์ก็เป็นเอาไวน์ขาว
นี่เขาจะงดน้ำให้มันแห้งแบบนี้
ครับ
เพื่อจะให้กิ่งมันเป็นสีน้ำตาลพร้อมที่จะเอา เอาดอก
เอาเอาดอกถ้าสีน้ำตาลนี่เริ่มได้
พร้อมแล้วแล้วคราวนี้เราก็จะมาจับดูว่า ใบมันกรอบไหมถ้ากรอบนี่ก็มันก็จะเริ่มสะสมอาหาร
อ๋อ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่
รออีก
ถ้าจริงแล้วกำมันก็ต้องโปรยแบบ
อืม
ริวกระจาย
รออีกนานไหมครับ
ต้องรออีก ต้องต้องมาสังเกตดูว่าตาดอก
อันนี้งดน้ำได้นานหรือยัง
อ๋อก็ประมาณสองอาทิตย์
งดน้ำสองอาทิตย์เพื่อให้มันหิวน้ำ
เออหิวน้ำ
แล้วก็กิ่งมันก็จะ
แกล้งมันไปแกล้งมันให้มันแบบเหมือนจะตายแล้วก็จะ
อ่า ระบบแกล้งแกล้งให้มัน
พร้อมขยายพันธุ์ แกล้งแกล้ง
รักษาเผ่าพันธุ์มันต้องรีบโตใช่ไหมรีบโตรีบให้ผล โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ
ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เอา
อันนี้นี่นี่เอออันนี้อันนี้เขาเรียกอะไร
ยังไม่เอาลูก
ตอบไอกิ่งป่า
อืมอ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่องุ่นป่าองุ่นป่านี่
เราเตรียมที่จะติดตาอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ตอน
ติดตาป่ะติดตา
เราพร้อมที่จะตอน
อ๋อ
ตอนให้ได้กิ่งกิ่งตอป่าแล้วก็ไปเอาตาพันดีมาใส่
อืมโอ้
อันนี้พัน
พันอ่านไม่ออกว่ะทำไมนานจัง
เฮอร์คูดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวว่านี่ภาษาไทยก็มีนะ อะไรเนี่ย
เฮอร์ดิลิส เฮอร์คิวลิสเหรอ
อ่าเฮอร์ดิวเฮอร์ดิวลิสเหรอ เฮอร์ดิวลิส
อืมนะครับนี่คือบรรยากาศแปลงองุ่นที่บ้านโพน
ดิวลิส
ตำบลโพนอำเภอคำม่วง
อันนี้เป็นในพัน
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
พันธุ์ไวน์เหมือนกันนะ
อืม
เอ่ออันฟองวัลเล่ แล้วก็มันจะมีสายพันธุ์อ่า อ่าบล็อกดำที่มันเอาไป เอาไปเขาเอาไป blend เนาะ
เออ
ไป blend กับไวน์
อืม
โอ้
เพื่อที่ให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติ
แล้วทีนี้อันนี้ต้นไม้ไฟไม่เหมือนเพื่อน
ก้อนนี้สองสองต้นแล้วนี่พันธุ์อะไรพันธุ์ช้ำฉา
องุ่นพันธุ์ใหม่ของบ้านโพนใช่ไหม อันนี้ออกลูกแล้วครับนี่อันนี้กลุ่มนี้เราให้มันออกใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
ไม่
อันนี้
อันนี้ใช่ใช่เราปล่อยให้ออกหรือ
เราปล่อยปล่อยปล่อยเพื่ออยากอยากเห็น
ลองดู
ทดสอบบ่
ลองดู
ทดลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ลอง ใช่
อืมอันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
พันธุ์อะไรอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
นี่ไซมัส ฮัมเบิร์ก
โอ้มีมีกี่สายพันธุ์
มัสคัตฮัมเบิร์ก
ทั้งหมดกี่สายพันธุ์ในแปลงนี้
อันนี้ประมาณ
ร้อยต้นก็ประมาณกี่
สี่สี่ห้าสี่ห้าสายพันธุ์
สี่ห้าสายพันธุ์
สี่ห้าสายพันธุ์
สี่ห้าสายพันธุ์ร้อยต้น
ลองดูว่าอันไหนมันเหมาะกับ
เอ่อเป็นใช่ใช่อันนี้เป็นทดลอง
เป็นระยะการทดสอบระยะทดสอบเนาะ
จะชิมลูกชิมผลเอาไปผสมกับเอาไป blend กับอ่าไวน์
อืมอันนี้ต้องทำ
อยู่ในนี้หมด
ทำเป็นเทศกาลท่องเที่ยวเนาะ
แล้วเราก็จะค่อยๆมา จัดแต่ง
แล้วชุดความรู้เรื่องไวน์เราชัดหรือยังครับหรือยัง
จัดทรงให้มัน
เรามีโรงไวน์
ก็
โอ้หมายความว่าไม่ได้ไม่ได้ผลิตเองที่นี่นะ
เรามีบริษัทไวน์ของเราอยู่
อ่า เรามีบริษัทไวน์ของเราอยู่
อ่า ที่นี่ใช่ไหมหรือที่น้ำพอง
แต่ที่ตั้งที่ตั้งบริษัทเราอยู่อำเภอน้ำพองอยู่จังหวัดขอนแก่น
น้ำพอง
อ๋อครับครับครับ โอเคครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรปลูกเนี่ยถ้าเป็นสายพันธุ์ที่เราต้องการรับซื้อได้
เอา อ๋อก็คือเราคิดคิดต่อเรื่องการแปรรูปไปแล้ว
คือตลาดปลายทางมีแล้วแต่ว่ามี
เพราะว่า
อืม
เกษตรกรปลูกไหมแล้วก็เราเพื่อให้เขามั่นใจก็คือเราต้องทดลองปลูกให้เขาดูว่ามันปลูกได้จริง
อืม มีมีตัวอย่างเนาะ
อืม
มีตัวอย่างแปลงเอาละครับเดี๋ยวให้ คุณวินัยได้ แนะนำแล้วก็ทิ้ง เบอร์ติดต่อยินดีไหมหรือว่ายังไม่ยินดี
ก็ยินดีครับยินดี
อ้าวเชิญครับแนะนำสักนิดนึงครับช่องทางติดต่อยังไงบ้างชื่ออะไรยังไงครับเชิญครับ
ก็ ช่องทางติดต่อนี้จากเบอร์โทรนะครับเอาจากเบอร์โทรเลย
อืม
ก็ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์แปดเก้าเก้าเจ็ดครับคุณวินัยครับ
ที่ไหนบ้านโพนเนาะ
ครับสายสายตรงเลยครับ
มีเพจมีอะไรหรือยังครับ
เปลี่ยนนี่ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีต้องมาตามหาที่บ้าน
มี
พอลูกไปโรงเรียนหมดแล้ว
รอเปิดรอเปิดทีเดียวเลย
พอลูกไปโรงเรียนหมดแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับดีครับสวัสดีครับ
รอเปิดทีเดียวเลยโอเคครับผมดีครับ